สวัสดีครับ เต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ ยายไปธุระ
Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
ตัง สาธุ ตัง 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 สาธุ ตัง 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 สาธุ รถน้ำมาพอดีพี่น้อง บุญใส่บาตรเช้านี้มาร่วมโมทนาด้วยกัน เมื่อเช้าผมกวาดถนน เกือบไม่ทันพระ ถ้าไม่กวาดฝุ่นก็มาเต็ม เพราะว่ารถบรรทุกที่เขาขนดินมาทำถนน เขามาเกรดแปะข้างทาง ก็ทำให้ดินเหนียวเกาะคลุ้งเวลารถสวนมาพี่น้อง เวลามันแห้ง รีบกวาด ถ้าไม่กวาดเดี๋ยวฝุ่นก็พัดเข้ามาในบ้าน แต่โชคดีตอนนี้ฝุ่นก็ลมมาพัดไปทางนา แต่ก็มันก็คลุ้งนะฮะ มันก็มีโอกาสมาทางบ้านเรานะครับพี่น้อง สำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้ <laughs> เต่าทอง ชาแนล ก็ขอจบคลิปใส่บาตรแต่เพียงเท่านี้ รถน้ำมาส่งนะฮะ <laughs> ไม่ได้คุยสนทนากับพี่น้องนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับ ได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับ สวัสดีครับ